journey กเก็บขนาดตาเนี่ยนะครับก็มกีในสตูดิโอประมาณยังไงนะครับอาจารจ,จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้นะครับก็เรียกว่า 3D Scanner น,น,นะครับที่มนกเนระกี่ยวกับการสร้างโมเดลด้วย 3D Scanner น,นีนะครับมันด็ดูงง่ายมากเลยนะครับแค่เข้าไปในสตูดิโอนะคะรับแล้วก็สแกนออกมาะครับมันก็จะเรนเดอร์ออกมาเนี่ยเป็นในรูปแบบของ ตัวโมเดลลิ่งนะครับตัวทีวีเล่าเลยนะครับไม่ไม่ใช่แต่เพียงเป็นคนเท่านั้นนะครับเป็นสิ่งของหรือว่าแม้แม,แม่กระทั่งเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเช่นตานะครับก็ใช้อาการนี้ได้เลย